ไหนนะ โอ้โหชน
อันนี้มันศึกหมูชนหมา น้องพูบอกว่าเอาหัวมาให้จิกเดี๋ยวนี้นะ นี่แน่กินเหามันเลย ต่อยหน้ามันเลย หยิกหัว <laughs> น้องพูคะน้องพูทำอะไรป่าป่าคะ น้องพูคะ เอาหัวมา
เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลยโอ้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 มาไม่เอาเลย
เขาบอกว่าเหม็นหัวน่ะ
ก็หนูกินผมไปนี่
โอ้ย อังคือคนเก่ง อังคือคน โอ้ยป้าป๋าแกล้งหนู แกล้งมากเลยอ่ะ สู้นะ หลังชนฝา <laughs> ทั้งคู่ทำท่าอะไรอ่ะ เอือกน้ำลายทะลักเลย อ๋อกอดกันนะ กอดกันนะ